สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลาย ทองคูณนะคะ วันนี้บรรยากาศหนาวนะคะ ดูดอกไม้สวยงามมากเลยนะคะ ดอกไม้สวยงามอยู่ที่หน้าบ้านน้องชบาแก้วกับน้องทองคูณนะคะ นี่จ้าน้องทองคูณน้องชบาแก้วนะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะไลฟ์สดผลไม้นะคะ วันเสาร์นะคะ รอคุณแม่ดอกรักก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราเอาคุณแม่ดอกรักไปโชว์ตัวที่วัดแจ้งสว่างไป งานกฐินนะคะ เอาแม่ดอกรัก ไปเปลี่ยนเป็นแม่ดอกรักนะคะ วันนี้นะคะ วันที่สิบสามวันที่สิบเอ็ด เป็นป้าเพไปนะคะ สลับกันไปนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาว แล้วก็ช้างก็ ไม่ เอาไม่ค่อยอยู่ด้วยนะคะ ก็เลยเอาแม่ดอกรักไปเชือกเดียว เอาให้คุณพ่อแล้วก็น้องอาร์ตนะคะพอน้องเต้ยไป ทำธุระที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องเต้ยตาม ไปหาคุณพ่อทีหลังนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศสวยๆตอนเช้าให้แม่ๆได้ชมกันนะคะ ดอกไม้หน้าบ้านของ ทองคูณและก็น้องชบาแก้วนะคะ วันนี้ก็ได้มาไลฟ์สดนะคะ ประมาณบ่ายสองโมงนะคะ ขอเชิญแม่ทุกท่านนะคะ เข้ามาอุดหนุนผลไม้ ให้ป้าเพและแม่ดอกรักด้วยนะคะ รอแม่ดอกรักก่อนนะคะ แม่ดอกรักไป แห่งาน ที่วัดแจ้งสว่างนะคะ ช้างหลายร้อยเชือกนะคะ วันที่สิบเอ็ดนะคะที่ผ่านมา สองร้อยยี่สิบหกเชือกนะคะ ที่ไป ถ่ายประวัติศาสตร์อยู่ที่ศาลประกรรมที่วงเวียนนะคะ ป้าเพ ได้ไปนะคะ แม่ดอกรักได้อยู่ วันนี้ แม่ดอกรักไปให้ป้าเพอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นแล้วก็ อากาศก็หนาวด้วย ช้างก็เยอะกลัวเอาช้างไม่อยู่นะคะ เอาไปเชือกเดียวนะคะ เพราะว่าวันที่สิบเอ็ด ช้างอุ้ยวิ่งกัน จะวุ่นวุ่นวายกันมากเลยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ตอนเช้าที่ คุณแม่ปลูกดอกไม้สวยงามมาก เยอะแยะเลยค่ะ ปลูกดอกไม้ นี่ค่ะดอกไม้โป๊ยเซียน สีแดงนะคะ แล้วก็ชำดอกไม้ไว้เยอะแยะเลยนะคะ มีปลูกบอนสีด้วย ไม่รู้ชื่ออะไรนะคะ บอนสีคุณแม่กำลัง ปลูกนะคะยังไม่ติดรากนะคะตัวติดรากก็มีนะคะ อันนี้ดอกสีเหลือง อันนี้ดอกชวนชมนะคะ ชวนชมกำลังตัด ต้นให้มันแตกออกนะคะ ชวนชมดอกสีชมพู ขาวปนสีสีขาวปนสีชมพูนะคะ จากดอกไม้สวยๆเลยนะจ๊ะ จ้าป้าเพอยู่เชือกตัวเดียวนะคะกระวนกระวายนะคะคิดถึงน้อง แม่ดอกรักนะคะ ก็เลยไม่ค่อยกินหญ้านะคะเพราะว่า เราจะเอา ปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะคะเราจะเอาช้างไปรวบขบวน ทางสวนสัตว์เขานะคะจะมี งานเราก็ต้องเอาไป ร่วมงานเขาด้วยนะคะ อันนี้ก็เลยเอาป้าเพอยู่ที่บ้านนะคะเอาแม่ดอกรักไปเชือกเดียว ดูป้าเพนะคะเล่นโซ่นะคะ เป็นห่วงคิดถึงแม่ดอกรักนะคะไม่ค่อยกินหญ้าเลยนะคะ เราจะเอาไปสองเชือกก็ไม่ได้นะคะเพราะว่า เรากลัวเอาช้างไม่อยู่นะคะช้างหลาย ตั้งสองร้อยกว่าเชือกนะคะ เลยเอาไปเชือกเดียวนะคะเพราะว่าน้องเต้ยก็ไม่อยู่ด้วยนะคะไป ทำกิจกรรมที่โรงเรียนนะคะให้คุณพ่อกับน้องอาร์ตน้องอาร์ตเป็นคนขี่คุณพ่อเป็นคนเดินข้างๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอแม่ดอกรักก่อนนะคะคุณแม่ทุกท่านนะคะ รอแม่ดอกรักกลับมาที่ ไปแห่งานที่วัดแจ้งสว่างนะคะร่วม ช้างหลายร้อยเชือกนะคะ กลับมาเราจะได้ไลฟ์สดผลไม้นะคะ ขอแม่ทุกท่านเข้ามาอุดหนุนผลไม้ให้ป้าเพและแม่ดอกรักด้วยนะคะ ประมาณสองโมงเย็นนะคะ บ่ายสองโมงนะคะคุณแม่จะเริ่มไลฟ์นะคะ ดูป้าเพก็ห่วงคิดถึงน้องนะคะ เราก็อยากเอาไปสองเชือกอยู่นะคะ แต่ว่า กลัวเราเอาช้างไม่อยู่นะคะ เพราะว่า น้องเต้ยก็ขี่ช้างก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะคะ ก็เลยให้คุณพ่อ ได้เดินข้างๆช้าง แล้วก็ให้น้องอาร์ตขึ้นขี่คอแม่ดอกรักนะคะ ถ้ามีกิจกรรมมาเราต้องเอาช้างไปร่วม ทำกิจกรรมทุกเขาทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งนะคะ มีครั้งหนึ่ง ในการ แห่งานบุญกฐินแล้วก็เขาก็จะถ่ายประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมช้างด้วยประวัติ ประวัติช้างด้วยนะคะ ไปด้วยนะคะ ดูป้าเพก็ร้องหาแล้วนะคะนี่ร้องหา น้องสาวนะคะ เราก็อยากเอาไปทั้งสองเชือกนะคะ แต่ว่ากลัวจะอันตรายนะคะ เพราะช้างตั้งสองร้อยยี่สิบหกเชือกนะคะ วันนี้ป้าแม่ดอกรักก็ไปใส่ชุดสีชมพูบานแหววอยู่ที่ งานวัดแจ้งสว่างนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยว ให้คุณพ่อถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะ ว่าวันนี้แม่ดอกรักจะสวยขนาดไหนนะคะ ไปแห่งาน ไปร่วมกิจกรรมกับ โครงการสวนสัตว์ของเรานะคะ ว่าแม่ดอกรักจะสวยขนาดไหนใส่ชุดสีชมพูนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายแม่ป้าเพอยู่ที่บ้านให้ ได้ดูก่อนนะคะ เพราะว่า พี่สาวเขาก็คิดถึงน้องเขามากเลยนะคะ ย่าก็ไม่กินเลยนะคะนี่ เคยอยู่ด้วยกันนะคะ สองเชือกนี่จากกันไปแค่ ไม่นานเขาก็คิดถึงกันนะคะ ช้างนะคะ เราก็อย่าเอาไปทั้งสองเชือกเลยค่ะ แต่ว่าเอากลัวเอาช้างไม่อยู่นะคะ เพราะว่าบรรยากาศหนาวลมแรงด้วยช้างก็หลายเชือกด้วยนะคะ มาร่วมกิจกรรมช้างนอกโครงการก็เยอะนะคะ ช้างงาก็เยอะนะคะ ไม่กลัวว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจะอันตรายกับช้างนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องพลาย ทองคูณเป็นกำลังให้ช่องพลาย ทองคูณไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีจ้า